แกงสุกแล้วบ่ ยัง รอก่อนแป๊บนึง ไปตั้งค่าไอ้นี่อยู่ ไปตั้งค่าอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวโขลกพริกแกงใส่ก่อนนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกง ใส่พริกแกงก่อน อืม คุณทูล สวัสดีค่ะ คุณวิทูล เอ่อ M เอ็ม พี Play เอ็ม พี Play สวัสดีค่ะ Good evening ค่ะ คุณวิทูล คุณ เอ็ม พี Play ตอนนี้จะแกงอ่อมปูนะคะ เคยทานไหม นี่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  อันนี้น้ำมันทำเสร็จแล้ว เหลือแต่จะโขลกพริกแกงใส่นะคะ ตอนนี้น้ำแกงทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ย คุณครูไม่ได้ทำตอนทำแกงหรอก เพราะว่าคุณยายเอาปูมาก็มา เอามาโขลก เอามาตำนะคะ ตำแล้วก็เอาน้ำมันมา เอาน้ำมันมาใส่ ทำน้ำไว้แล้ว นี่คือทำน้ำปูแล้วค่ะ บ่มี บ่เห็นหุงในบ่าเนี่ย คุณทูนบ่เห็นหุง เดี๋ยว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  แค่จังสีมันสิเห็นบ่ อืม อยากมีเมีย คุณสะเดา สวัสดีค่ะ พี่สะเดา คุณอยากมีเมีย วิทูลคนใจรอ สบายดีค่ะ มามาหา มามาหาด้วยกันครับ วิทูล <laughs> ซุ่มเจ้านี่เนาะ ซุ่มเจ้านี่เนาะ บ่ต้องหาเหาใส่หัวดอก <laughs> อันนี้ทำน้ำยา ทำน้ำอ่อมปูเนาะ ทำอ่อมปูนะคะ อ่อมปูนาเด้อพี่น้อง อันนั้น คุณครูมีลูกสะใภ้แล้วเด้ <laughs> ลูกสะใภ้ได้ปู ได้ปู ได้กระปูมาฝากย่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลูกสะใภ้ได้กระปูมาฝากย่าคักๆ แม่แล้วถากินอยู่ แม่นอนถาแล้ว <laughs> วิทูล อันน้ำปูเนี่ย ยายเราตำให้เรียบร้อยแล้ว เอาปูนามาแล้วก็แกะกระดองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลงวิธีทำ วิธีขั้นตอนทำให้ดูแต่ว่า ย่านเขาเจ้าว่าอันนั้นเฮาอันนั้นหยังก็ ทรมานสัตว์ <laughs> ขั้นตอนการเฮ็ดปูน่ะตอนแกะกระดองบ่ได้เฮ็ดบ่ได้บ่กล้าลงดอก <laughs> เอ่อ เอ็ม พี Play เอ็ม พี Play ค่ะ ปูปูปู yes ปูปู It's a crab It's a crab It's a crab in my country. It's crab in the field. ตำพริกแกงแล้วก็ อันนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ ใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ในน้ำปู ไลฟ์นี้ไลฟ์นี้ทำแค่กับข้าวเสร็จก็จบนะคะ คุณวิทูล อันนั้นไปฟังเพลงมาหลายเพลงอยู่ กำลัง <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอดเพลงนี้ คุณครูเนี่ยทำคลิปไม่เป็นเห็นไหม ถึงได้มาไลฟ์สดเอาเนี่ย ถ้าทำคลิปเป็นเนี่ยเว้ย